แอมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อิงได้มีกลุ่มของอิงแล้วนะฮะ ชื่อกลุ่มแบแบทีมนั่นเอง นี่เลย และก็จะมี store ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเสื้อต่างๆ มากมาย อิงก็จะผลิตไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนนะครับ อยู่กับ EngBearCH Channel เองนะฮะ วันนี้มาอยู่กับอิงนั่นเอง วันนี้เราจะมา how to ปรับสเกลนั่นเองนะฮะ ไปเป็นอย่างนั้นไปรับชมกันเลย ก่อนอื่นนะฮะ เราจะต้องไปที่อวตารของเรานะฮะ ฝึก พอเรามาแล้วนะฮะ มันก็จะขึ้นหน้าของเราเลยนะฮะ ให้ไปที่ body นะฮะ เห็นไหมให้ไปที่ scale อ่ะ มันก็จะเป็นขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ คือก็จะมาบอกถึงอธิบายของแต่ละอย่างกันเลย อันแรกนะคะก็คือ body toppy นั่นแหละ คือเป็นการทำให้รูปร่างของเราแบบว่าใหญ่สุดๆ เห็นไหมทุกคน คือมันจะสูงมากๆเลยนะฮะ ส่วนต่อมานะฮะ ก็คือ height นั่นเอง height นี่ก็แปลว่าความสูงนะฮะ พอเราปรับปุ๊บ เราก็จะสูงนะฮะ อ่ะ รอก่อน คือมันก็นานเหลือเกินก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ พอเราปรับความสูงมันก็อาจจะเห็นไม่ได้มากนะว่ามันจะสูงนะฮะ แต่ถ้าเราไปเล่นจริงๆก็จะสูงอยู่ ส่วนต่อมา อันนี้ก็คือน้ำหนักหรือความบางของรูปร่างของเรานะฮะ ตัวละครเราก็จะดูอ้วนๆนะ นี่ <laughs> มันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะน่ากลัวนิดนึงนะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบปรับนะฮะ ตลกว่ะ ส่วนต่อมานะฮะ ก็คือ head นะฮะ หัว ก็คืออันเนี้ยอาจจะเห็นได้ยากนะฮะ หัวก็คือรูปร่างหัวของเรานะฮะ มันจะใหญ่ขึ้นนั่นเอง เออ ถ้าเราปรับขึ้นก็จะใหญ่ แต่มันก็จะมองยากนิดนึง แนะนำถ้าใครชอบอะไรหัวใหญ่ๆก็ปรับไปซะ แม้ว่าหัวมันจะใหญ่ขึ้นนะ เห็นไหมมันจะแตกต่างกันเลยเห็นไหมทุกคน โอเค ส่วนต่อมานะฮะ ก็คือ proportion นั่นเอง ก็คือแบบสัดส่วนของรูปร่างนะฮะ อันนี้อาจจะมอง อุ้ยเอา อันนี้อาจจะมองยากนิดนึงนะฮะ ว่าสัดส่วนมันเป็นยังไงนะฮะ คือไอ้รูปร่างสัดส่วนเนี่ยจะมองยาก ยากอยู่เหมือนกันนะ เห็นไหม เพราะว่าสัดส่วนเนี่ยคืออิงหาเขาว่าสัดส่วนไม่ได้เลยเห็นไหม คือมันอาจจะเป็นจุดจุดหนึ่งอะ เออ ซึ่งอิงก็มองไม่เห็นเนาะว่าไอ้สัดส่วนนี้มันคือยังไงนะ และนี่ก็คือวิธีการปรับสเกลนะฮะ ก็มีอยู่แค่นี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้สำหรับคนที่เป็น Roblox คนใหม่เนาะหรือแบบอาจจะไม่รู้จริงๆก็นั่นแหละ คลิปนี้ก็เป็นประโยชน์นิดนึงนะ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ อิงต้องขอลาไปก่อนนะฮะ ไปละ บ๊ายบาย
疲れた僕にドキドキを見せてよ。コントローラー街を動かすような君の本当の歌聞かせて。コントローラー僕と始めようか。君のその言葉抱きしめて。